เผยตัวอย่างภาพถ่ายชุดแรกของ nubia Z70S Ultra Photographer Edition เรือธงกล้องเทพ พร้อมยืนยันได้แบตเตอรี่ 6,600 มิลลิแอมป์ มีข้อมูลว่า nubia Z70S Ultra Photographer Edition เรือธงเน้นกล้องรุ่นใหม่ ยืนยันแล้วว่าจะเปิดตัวทางการในวันที่ 28 เมษายนนี้ พร้อมเผยโฉมทางการออกมาแล้วด้วยใน 2 สีคือ สีดำและสีน้ำตาล ซึ่งแน่นอนว่าในรุ่นนี้เน้นกล้องเป็นพิเศษ ล่าสุดทางนูเบียก็ได้ออกมาอวดตัวอย่างภาพถ่ายชุดแรกของรุ่นนี้ออกมาแล้วครับ อย่างที่เห็นก็คือ คุณภาพของกล้องที่ได้นั้นไม่ธรรมดาจริงๆครับ โดยชุดกล้องหลักระยะ 35 มิลลิเมตรอันเป็นเอกลักษณ์ ได้ภาพที่เหมือนตาเห็น และยังจัดการกับแสงได้เป็นอย่างดี ทั้งภาพแสงปกติและแสงน้อย นอกจากนี้นูเบียยังยืนยันด้านความจุของแบตเตอรี่มากถึง 6,600 มิลลิแอมป์เป็นเรือธงที่เน้นกล้องที่จัดเต็มในเรื่องของแบตเตอรี่อีกรุ่นแล้วเหมือนกันครับ ส่วนสเปคหนึ่งของ nubia Z70S Ultra Photographer Edition จะมาพร้อมกับสเปค High End โดยสเปคตามข่าวลือมีตามนี้ครับ มีหน้าจอแบบ AMOLED ความละเอียด 1.5K มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ให้กล้องหลัง 3 ตัว ซูมได้สูงสุด 50 เท่า ให้แบตเตอรี่มาที่ 6,600 มิลลิแอมป์